เวลา 10:48 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์ไปยังหอประชุมมหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 เป็นวันที่ 7 โดยวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งภาคเช้าและภาคบ่าย รวม 2,711 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยได้พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ 21 มีความรู้ความสามารถทางวิชาการ ทักษะทางสังคม และมีความสามารถในการสื่อสารภาษาอังกฤษ บริการวิชาการแก่ชุมชนท้องถิ่น มีการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานราก หลังการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ด้วยเศรษฐกิจการพัฒนาที่ยั่งยืนให้แก่เกษตรกรและชุมชนโดยนำองค์ความรู้ทางวิชาการไปถ่ายทอดและแก้ปัญหาชุมชนท้องถิ่นให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยจัดการเรียนการสอนที่ตอบสนองอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศ อาทิ หลักสูตรวิศวกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ หลักสูตรการท่องเที่ยวและโรงแรม หลักสูตรการตลาดดิจิทัล หลักสูตรโลจิสติกส์และซัพพลายเชน และหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์ รวมทั้งการพัฒนาหลักสูตรระยะสั้นร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ดำเนินโครงการศูนย์นวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาและสร้างความเข้มแข็งให้กับท้องถิ่น มุ่งเน้นการพัฒนาที่ยั่งยืน และการพัฒนาสู่มหาวิทยาลัยสีเขียว Green University โดยได้รับการจัดอันดับ The Impact Ranking 2021 วัดความสำเร็จของมหาวิทยาลัยทั่วโลก ในการดำเนินการเพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ Sustainable Development Goals ของสหประชาชาติ ในด้านการขจัดความยากจน คุณภาพการศึกษา และด้านความเท่าเทียมทางเพศ